นี้
เซิร์ฟมาครับแต่ปิดแล้วทีพี
ผมจะพูดเฮ้ยน้องเงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน
เนี่ยดู
เอาวันนี้อยู่กับผมรายการทินเอ็มเกมเมอร์นะครับ ก็วันนี้ผมเพิ่งจะถ่ายคลิปเป็นครั้งแรกจริงๆนะครั้งแรกแต่ผมก็ดีใจมากนะที่ถ่ายคลิปได้
เปิดกล้องแล้ว
ไปกล้องก็ผมก็ต้องขอ
เปิดกล้องแล้วพี่เวฟ
แล้ว ไม่หยุดก็ผมเพิ่งจะถ่ายคลิปครั้งแรกก็เซิร์ฟผมก็ยังดีอยู่นะฮะก็สามารถมาเล่นเซิร์ฟกันได้นะครับ ก็ชื่อ channel ผมก็คือ จะเงียบกันทำไมล่ะ
เซิร์ฟมึงปิด
ก็สามารถเข้ามาชมได้นะ ID เดี๋ยวจะ ID การีนาเดี๋ยวจะให้ด้านล่างนะครับ
เวฟเซิร์ฟค้างอ่ะ
เหรอ
เอาหลุดเลย
ตัดคลิป
จะต้องมากับพวงอะไร
เอาก็มาต่อนะ ต่อเลยนะ
พี่อะไรไม่รู้ผมก็จะดู
ก็จะสอบสวนนะ ก็เซิร์ฟนี้จะเป็นของผมเองนะครับ
เดี๋ยวอัดด้วย
สามารถ เอ้ยนั่นมัน channel ของใครอ่ะนั่นมันใครอ่ะอย่าไปยุ่ง ก็นี่นะ ก็จะผมจะถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
โอเน็ตไม่หว่า